มือปืนรับจ้างระดับพระกาฬถึงคราวชะตาขาดชะล่าใจหวนเข้ากรุงเพื่อรับใบสั่งฆ่าเหยื่อรายใหม่ในละแวกตรอกจันทร์กลางกรุงเจ้าหน้าที่สะกดรอยล้อมจับก่อนกระชากปืนพกคู่ใจด่วนสู้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวแต่เจ้าหน้าที่เหนือชั้นกว่ามือปืนรับจ้างเลยอกพรุนตายกลางป่าช้าวัดดอนพบประวัติร้ายกาจรวมกับตำรวจนอกรีตตั้งแก๊งรับจ้างฆ่าคนมาแล้วอย่างอุกอาจกว่าห้าสิบศพทั่วไทย เรื่องราวตำนานคดีดัง จับตายมือปืนห้าสิบศพจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ช่วงบ่ายวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พันตำรวจโทธงชัยวงศรีวัฒนกุลสารวัตรสอบสวนสน.ยานนาวารับแจ้งเหตุทางวิทยุจากพันตำรวจเอกอาทิตย์ชุตินันท์ผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้ว่าได้กระทำวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายซึ่งเป็นมือปืนรับจ้างตายในซอยข้างสมาคมแต้จิ๋วเซนหลุยซอยสามถนนจันทร์แขวงทุ่งวัดดอนเขตยานนาวา จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นก่อนจะพร้อมด้วยพันตำรวจโทวณิชสุรพลชัยสารวัตรใหญ่พันตำรวจเอกวันชัยวิสุทธินันท์ผู้กำกับการตำรวจนครบาลสิบเอ็ดพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีทวีทิพย์รัตน์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้พันตำรวจเอกสิทธิชัยพมรบุตรและพันตำรวจเอกประมวลนิลคุปรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้รวมทั้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูรุดไปยังที่เกิดเหตุในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบศพนายสมเด็จหรือน้อยเปรมสุขวัยสามสิบสี่ปีมือปืนรับจ้างระดับพระกาฬในบัญชีของเจ้าหน้าที่เคยก่อเหตุยิงคนตายมาแล้วประมาณห้าสิบรายบ้านเดิมอยู่หมู่สามตำบลวัดดาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีสภาพศพสวมกางเกงยีนสีน้ำเงินเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวลายน้ำเงินนอนหงายยาวเหยียดสิ้นใจตายจมกองเลือดอยู่ข้างกำแพงสมาคมแต้จิ๋วซึ่งอยู่ติดกับป่าช้าวัดดอน มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้า มอมอที่บริเวณทรวงอกทะลุแผ่นหลังสี่นัดแก้มขวาอีกหนึ่งนัดโดยที่ข้างศพนายสมเด็จนั้นมีอาวุธคู่กายคือปืนพกโคขนาดสิบเอ็ด มอมอพร้อมปลอกกระสุนที่ตกอยู่บริเวณวางขายจำนวนสามปลอก จากการสอบสวนได้ความว่านายสมเด็จหรือน้อยมือปืนรับจ้างระดับพระกาฬซึ่งเพิ่งเอาชีวิตมาจบลงด้วยน้ำมือของตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนนครบาลใต้อย่างสิ้นลายในครั้งนี้นั้นยังมีฐานะเป็นลูกเขยของกำนันหลีหรือกำนันนิคมสุขเจริญกำนันตำบลนาบ่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีและยังมีฐานะเป็นมือปืนระดับพระกาฬอยู่ในสารบบมือปืนเจ้าพ่อตะวันออกซึ่งเคยร่วมกับพวกมือปืนในสังกัดเดียวกันอีก หกเจ็ด คนซึ่งมีทั้งตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจในท้องถิ่นนอกรีตรับจ้างยิงคนตายมาแล้วอย่างโชคโชนไม่ต่ำกว่าห้าสิบรายอาทิเช่นร่วมกับสิบตำรวจเอกชำนิประกอบผลตำรวจตระเวนชายแดนจากจังหวัดเพชรบุรี อาละวาดรับจ้างฆ่าคนราวกับผักป่าในกรุงเทพมหานคร ชลบุรี จันทบุรี เพชรบุรี นครราชสีมาและอีกหลายจังหวัด รวมแล้วนับสิบคดี ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนนครบาลใต้และตำรวจท้องที่อีกหลายจังหวัดต้องการตัวเป็นอย่างมาก โดยก่อนหน้าจะถึงจุดจบกลางกรุงที่ป่าช้าวัดดอนในครั้งนี้นั้นนายสมเดชหรือน้อยได้ร่วมกับสิบตำรวจเอกชำนิประกอบผลยิงนายสมพงษ์โลดพงษ์ไพบูลย์ในหน้าประกันชีวิตและค้าขายที่ดินอยู่หมู่บ้านนครไทยซอยแปดถนนนางลิ้นจี่แขวงช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพมหานครถึงแก่ความตายเมื่อช่วงสายของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก่อนจะหลบหนีจากคดีนั้นไปรับจ้างฆ่าคนในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดอีกกว่าสิบรายโดยในคดียิงนายสมพงษ์นั้นเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวนายวีระใหม่พระเนตรมาดำเนินคดีในฐานะผู้ใช้และจ้างวานซึ่งตามสำนวนการสอบสวนและหลักฐานนั้นพาดพิงไปถึงแต่นายวีระประกันตัวในชั้นศาลออกมาสู้คดีส่วนนายสมเดชหรือน้อยกับพวกนั้นก็หลบหนีการติดตามจับกุมของพันตำรวจเอกอาทิตย์ชุตินันท์ผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้กับพวกซึ่งก็พยายามแกะรอยติดตามมาตลอดทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดกระทั่งในที่สุดความพยายามของทีมนักสืบจากกองกำกับการสืบสวนนครบาลใต้ก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเมื่อพันตำรวจเอกอาทิตย์ชุตินันท์สืบทราบว่านายสมเดชหรือน้อยมือปืนระดับพระกาฬนี้จะกลับมาหานายวีระใหม่พระเนตรผู้ใช้และจ้างวานเดิมที่บ้านข้างโรงเรียนกิติพานิชเส้นหลุยซอยสามถนนจันทร์สะพานสามแขวงทุ่งวัดดอนเขตยานนาวารวมทั้งจะมารับงานฆ่าคนในซอยอมรถนนนางลิ้นจี่แขวงนนทรีเขตยานนาวาด้วยพันตำรวจเอกอาทิตย์ชุตินันท์จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนจะพร้อมด้วยพันตำรวจโทสมศักดิ์ทิวถนอมรองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้และพวกนำกำลังไปรายล้อมซุ่มอยู่บริเวณโรงเรียนกิติพานิชไว้หมดทุกด้านเพื่อรอสกัดจับนายสมเดชและจากการข่าวที่แม่นยำทำให้พันตำรวจเอกอาทิตย์กับพวกไม่ต้องใช้เวลารอนานเมื่อพบนายสมเดชหรือนายน้อยนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างออกมาจากซอยโรงเรียนกิติพานิชในเวลาต่อมาแต่ณช่วงเวลานั้นสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยในการจับกลุ่มเนื่องจากมีผู้คนสัญจรไปมาพลุกพล่านเจ้าหน้าที่จึงได้แต่นำรถออกติดตามไปอย่างกระชั้นชิดแต่นายสมเดชนั้นก็ไหวตัวทันสมราคามือปืนพระกาฬเพียงแค่เหลือบเห็นเจ้าหน้าที่ก็กระโดดลงจากรถจักรยานยนต์แล้วกระชากปืนพกออกมาสาดกระสุนเข้าใส่เจ้าหน้าที่ก่อนอย่างดุเดือดพันตำรวจเอกอาทิตย์กับพวกจึงต้องยิงต่อสู้ป้องกันตัวจนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวสร้างความแตกตื่นตกใจโกลาหลแก่ชาวบ้านที่สัญจรไปมากระทั่งท้ายที่สุดเมื่อสิ้นเสียงปืนนายสมเดชมือปืนห้าสิบศพก็ถูกกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่จบชีวิตลงดังกล่าว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel